สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่สตูดิโอทุกคนเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้โบลิ่งจะไม่ได้นั่งอยู่ข้างในสตูด้วย แต่ว่าวันนี้ไม่ได้แอบอู้ไปไหนค่ะ เพราะว่าวันนี้ค่ะโบลิ่งกำลังจะมาประชาสัมพันธ์กิจกรรมคืนสุขภาพดีให้เราให้โลกค่ะ และตอนนี้อยู่ไม่ไกลเลยนะคะ อยู่แค่ตลาดวิภาวดี หกสิบสี่ เท่านั้นเอง วันนี้นี่ค่ะโบลิ่งถือกระเช้ามามีผักเยอะแยะนะคะ จะมาแจกเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆ ด้วยที่สำคัญคือวันนี้เนี่ยจะมาสาธิตวิธีการปลูกต้นไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งง่ายมากค่ะแทนแดน นี่ค่ะหัวหอมต้นนี้แหละค่ะ ขอบอกว่าง่ายมากอะแต่ไม่รู้ว่าคนที่นี่เขาจะแบบเคยปลูกกันหรือเปล่า การปลูกหัวหอมให้กลายเป็นต้นหอมนะคะ จะได้มีต้นหอมทานเองไม่ต้องซื้อง่ายมาก อันดับแรกใช่ไหมคะ แล้วก็หาขวดน้ำที่บ้านที่เหลือใช้ อันดับที่สองต้องเลือกหัวหอมค่ะ วิธีการเลือกหัวหอมเนี่ยเลือกลูกที่มันแบบเต่งๆ หลังจากที่เราได้แล้วเนี่ยลองพลิกดูข้างล่างเราจะเห็นที่เป็นรากมัน วิธีการตัดนะคะ ก็คือเฉือนออกนิดเดียวพอ วางให้ตรงที่เราเฉือนนะโดนน้ำนะคะ วางพอผ่านสองสามวันรากเขาจะเริ่มงอก แล้วรากเขาจะยาวลงไปกินน้ำเรื่อยๆเอง ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ ก็จะมีเขียวๆเป็นแตกใบขึ้นมา หนึ่งเดือนโตเต็มที่ค่ะ ตัดทานได้เลยไม่ต้องซื้อ
ไม่เคยลองปลูก จะลองดูว่าขึ้นหรือเปล่า
เพิ่งมาเห็นก็ดีแบบว่า เพราะว่าบ้านเรามันแคบใช่ไหมส่วนมากจะอยู่คอนโดกัน
พอจะทราบเพราะพี่อยู่เกษตรค่ะ
ตอนนี้สาธิตการปลูกต้นหอมไม่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่โบลิ่งเดินแจกเมล็ดพันธุ์กับสาธิตยังไม่ถึงครึ่งตลาดเลยนะคะ เมล็ดพันธุ์ของเราก็เกือบหมดแล้วค่ะแหมฮอตจริงๆเลย แต่ยังไงวันนี้มาทั้งทีขอเดินประชาสัมพันธ์โครงการให้ทั่วทั้งตลาดเลยนะคะ ยังไงวันนี้ฝากพี่ๆทำหน้าที่ในสตูดิโอก่อนนะคะ ส่วนของโบลิ่งยังไง เดี๋ยวเจอกันวันพุธนี้ค่ะ ส่วนตอนนี้หน้าที่รออยู่ ลุยกันต่อค่ะ บ๊ายบาย